พื่อตัวเองเนี่ยทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้นเลย เข้าเต็มๆ แล้วเอาไปเอามาก็โดน คนเราเนี่ยนะ จะทำงานให้คนอื่นนะเราต้อง พูดง่ายๆนะครับ ดังปล่อยหมัดนะ จะทำอะไรก็แล้วแต่ทำงานพวกนี้นะ เราต้องเคลียร์ตัวเองนะครับให้มันเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่าง ให้คนอื่นเขาเห็นว่า ถ้า คิดจะทำงานพวกนี้จะต้องเคลียร์ตัวเองว่าตัวเองจะต้องไม่มีความว่าด่างพร้อยเรื่องพวกนี้ ไม่มีไอ้ กินนอกกินในไม่มีเรื่องใต้ตรงใต้โต๊ะมันต้องไม่มีทั้งนั้น เพราะอะไรเพราะเราจะทำเพื่อส่วนรวมไง ถ้างั้นก็จะเห็นว่า ทำเรื่องพวกนี้แล้วเพื่ออะไร เพื่อหวังเงินของ FC หรือเปล่า ทำเรื่องนี้เพื่อหวังว่า FC คงจะช่วยเหลือเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือมีความหวังแล้ว นั่นก็แสดงว่าจิตใจไม่บริสุทธิ์แล้ว ถูกไหมจิตใจไม่บริสุทธิ์แล้วแสดงว่าจ้อง มันต้องมี อามิสสินจ้างนะครับมีผลประโยชน์เข้ามาถ้าไม่มีผลประโยชน์ก็ไม่ทำไง พวกนี้เขาก็ไม่ทำ จะทำแบบฟรีๆนะ ช่วยเหลือสังคมแบบฟรีๆนะไม่เอา <laughs> นั่นก็หมายความว่าคนนี้เขาก็ไม่ได้นิสัยดีเด่นอะไรนะครับเป็นคนที่ อันตรายเลยล่ะเอาพูดง่ายๆต้องเป็นคำว่าอันตรายเลย เพราะว่าชีวประวัติ นะครับ มันชัดเจนอยู่แล้วมันบอกให้รู้ว่าชีวประวัตินี่เขาก็ไม่ได้ดีกันทั้งนั้น มีแต่คดีความ ถ้าคนดีเขาจะมีคดีความไหมถามหน่อย มันก็ไม่มีใช่ไหมมันต้องขาวสะอาดสิ แต่นี่มีคดีความแสดงว่าเขาไม่ได้ขาวสะอาด มีคดีความฟ้องร้องกันโอ้นี่นี่นั่นเดี๋ยวเรื่องนู้นบ้างเรื่องนี้บ้างนะครับ ทำในสิ่งที่คือบางทีทำเกินไป ทำงานเกินหน้าที่บางครั้ง ก็จ้างมา50 บาทเนี่ยทำไปสัก300เลย <laughs> ทำไปเกินหน้าที่ทำเยอะไป เพื่ออะไรเพื่อหวังผลเนี่ย หวังผลจะให้ FC จะได้มองเห็นว่า ไอ้กูทำนี่เต็มที่เดี๋ยวว่างานนี้เต็มที่นะเว้ยเต็มที่มาเลยเว้ย งานนี้ต้องลุยเต็มที่ สมัยก่อนถ้าทำอย่างนี้นะรุ่งไปแล้ว FC นะบอกตรงว่า สมัยก่อนถ้าทำแบบนี้นะรุ่งไปแล้ว รุ่งไปแล้ว ถ้าทำทุ่มเทแบบนี้นะลุยแบบนี้นะรุ่งเลย จะไม่มีข้อครหาเลยแล้วว่า ผลงานที่ออกมาก็จะใช้ได้เลย มันเป็นลักษณะนั้น คุณศรีสยามนะครับสวัสดีครับผม นี่แหละ FC นะครับ ก็ เราก็ต้องดูนะครับว่าวิบากกรรมของแต่ละคนน่ะมันจะมาจบอยู่ที่ตรงไหนนะวิบากกรรมนะ ของแต่ละคนเนี่ยจะจบอยู่ตรงไหนจบยังไง <coughs> แต่ก่อนก็อยู่รวมๆกันนะเราทำไมจะไม่รู้นะครับตื้นลึกหนาบางแต่ละคนแต่ละท่าน ที่อยู่ที่เดียวกันเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยแอดบอกได้เลยสุดท้ายแล้ว ก็มาเพื่อผลประโยชน์ส่วนใหญ่เลยส่วนมากด้วยซ้ำไปมาเพื่อผลประโยชน์เขาไม่ได้มาเพื่อ มาช่วยเหลือเพื่อจิตอาสานะครับไม่ใช่อย่างนั้นเลย มาเพื่อต้องการ หาผลประโยชน์ในที่ตรงนี้เท่านั้นเอง ข่าวพอดังปุ๊บเนี่ยผลประโยชน์เข้าเลยไอ้พวกนี้มันจะรู้เลยกลิ่นจมูกมันจะดีมาก FC มันจะรู้เลยว่าเฮ้ยถ้าเรามาเนี่ยจะได้ผลประโยชน์จากไหนจากไหน บางคนเขาไม่ได้มีความคิดตรงนี้เขาไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยมันจะได้ผลประโยชน์ตรงไหนวะแอดเข้ามาใหม่ๆแอดยังงงเลยว่าจะได้ผลประโยชน์ตรงนี้จากตรงไหน มองไม่เห็นทางเลยเพราะว่าแต่ละคนก็อยู่กันแบบแร้นแค้นด้วย แล้วชาวบ้านแถวนี้ก็คงจะไม่มีผลประโยชน์ให้หรอกเพราะว่าต่างคนต่างทำมาหากินทั้งนั้นใช่ไหม โอ้ดูไปดูมาโอ้มาคิดตอนหลังมาเข้าใจมาเก็ตตอนหลังว่า อ๋อเขาหากินผลประโยชน์ตรงนี้นี่หว่าจาก FC นี่แหละ <laughs> หากินจาก FC แต่ว่าตรงนี้มันคงไม่มีให้กินหรอกเพราะมันก็อยู่กันลำบากอยู่แล้วโอ้หากินกับ FC ทั่วโลก ตรงนี้ก็จ้องเอาตรงนั้น นั่นแหละ คือผลประโยชน์ของเขาล่ะ เขาจะทำยังไงล่ะทำให้ FC เชื่อได้ ก็นี่ไงต้องโชว์ผลงานของตัวเองไง ทุกอย่างทุ่มเทโชว์ผลงานแต่ละคนนี่โอ้โหแย่งกัน ทำกินแย่งกันโชว์ผลงานแย่งกันทำภาพให้สวย ให้ตัวเองดูเด่นที่สุดดูสวยงามที่สุดในภาพตรงนั้นที่ออกมา แย่งซีนกันสุดๆแทบจะทะเลาะกันตายแย่งซีนกัน สมมติช่างใหญ่ออกมาเลยโอ้ยกูต้องเข้าไปแทรกเลยเข้าไปอยู่ตรงกลางคือเข้าไปอยู่ในกรอบ ของช่องอ่ะ เวลาเขาถ่ายทอดมาถ่ายทำมา กูต้องมีอยู่ในกรอบนั้นด้วย ต้องโผล่อยู่ข้างในด้วยต้องอยากจะมีแสงไงอยากจะมีคนรู้จัก แล้วก็ทุ่มเททำงานให้ทุกอย่าง ขนาด <coughs> ของกงของกินต้องเอาไปให้ช่างใหญ่ก่อน คนใกล้ตัวไม่ต้องกินที่หลังมึงอะที่หลังเลยเดี๋ยวกูไปให้ทางนู้นก่อน <laughs> แล้วก็ถือมือถือไปด้วยถ่ายไปด้วยถือของไปด้วยเป็นไงนะ ภาพนี้ออกมาดูดีมาก FC <coughs> นะ เหมือนกับเป็นการที่รักมากเป็นการที่บอกทุ่มเทสุดๆมีอะไรก็ต้องให้ไปก่อน แต่ นะครับในเรื่องในตรงที่ความทำความดีนั้นนะครับ มันก็จะมีเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยแอบแฝงอยู่ในตัวของมันเอง แอบแฝงอยู่ในตัวของมันเอง ซ่อนอยู่แอบแฝงอยู่ ใจก็คิดไปด้วยว่ากูจะทำวิธีไหน หาเงินจากตรงนี้ได้ยังไงตรงไหน เห็นไหม ไอเดียเขาออกเลย ไอเดียเข้ามาเลยล่ะเขาเห็นเลยว่าต้องวางแผนยังไงต้องทำยังไง พอมีตัวตนขึ้นมาแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปทำยังไง ก็ตะล่อมไง ตะล่อม FC สิ ให้ FC ซื้อของมั่งให้ FC ซื้อนู่นซื้อนี่ให้มั่ง ให้ FC ช่วยเหลือนู่นนี่นั่นช่วยเหลือคนละเล็กละน้อยช่วยเหลือนู่นนี่นั่นคนนี้ออกไปคนใหม่เข้ามาเอาคนใหม่เข้ามาอีก เขาก็จะหมุนเวียนถ่ายเทออกไปเรื่อยๆ คนที่เขามันไม่มีจิตใจที่ใสสะอาดจิตใจที่จ้องจะเอาเขาอย่างเดียวจ้องจะเล่นงานเขาอย่างเดียวนี่คนพวกนี้เป็นแบบนั้น FC FC ก็เห็นเพราะว่าเฮ้ยคนนี้เขาทำงานดีนี่โอ้คนนี้เขาทุ่มเทให้นะโอ้ยปกป้องช่างใหญ่เขานู่นนี่นั่นนะโอ้โหอะไรก็ ต้องช่างใหญ่ช่างใหญ่เขาตลอด ไม่มีการ ผ่อนลงเลยละ ทำสม่ำเสมอทุกวัน เขามองเห็นก็เอ้าเป็นคนดีนี่เอาช่วยสิช่วยสินะทำรออะไรอยู่สั่งของเข้าไป <laughs> พอสั่งไป ตังโอนมาแล้ว เอ้าของไม่เห็นได้ทีละโอ้ ฝนมันตกช่วงนี้ออกไม่ได้ <coughs> อีก 2-3 วันมาถามใหม่ อ้าวทำไมไม่ได้ของที อ๋อโควิดโควิด ยังไม่ส่งโควิดโควิดมา <laughs> อ้าวไอ้ห่าเอ้ยตังก็ส่งไปแล้วของก็ไม่ได้สักทีกูทำไงวะเนี่ย สุดท้ายก็แห้ว FC <coughs> ตังให้ไปแล้ว 1,000 2,000 ให้ไปแล้ว แต่ของแห้วครับ ของไม่ได้ เห็นไหมก็มีแบบนี้ก็มี FC เพิ่มพูนมากดให้แล้วนะครับ สวัสดีครับผม นี่แหละ คนมันไม่จริงใจไง FC คนไม่จริงใจก็จะเป็นแบบนี้ อยู่แล้วพอไม่จริงใจพออยู่ไปอยู่มาก็อยู่ไม่ได้อยู่กันไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าคนเราไม่จริงใจอะเนาะจะอยู่กันได้ยังไง มันจ้องจะเอาแต่ผลประโยชน์ตัวเอง มันไม่สนใจคนอื่นไม่สนใจคนรอบข้าง สุดท้ายก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องหนีออกไป อยู่กับใครก็ไม่ได้อย่างนั้นแล้ว พินาศที่นั่นคนพวกนี้จะเป็นลักษณะนี้ FC <coughs> อยู่กับคนนู้นก็มีปัญหามีเรื่องเดือดร้อนเรื่องราวนู่นนี่นั่น ย้ายไปที่ไหนก็พังที่นั่น สังเกตดูย้ายไปที่ไหนพังที่นั่น สังเกตดูมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราก็เห็นเอ้า คนพวกนี้เขาทำไมเป็นแบบนี้ไปไหนก็พังไปไหนก็มีปัญหามีประเด็นคนอื่นเขาอยู่มาร้อยวันพันปีไม่เคยมีแต่ขานี้เข้าไปปุ๊บมีเลย <laughs> นั่นก็หมายความว่านะ หมายความว่าเขานี่ชอบสร้างประเด็นอยู่ตลอดเวลาคือเขาจะเอาเปรียบไงเอาเปรียบเยอะๆไง นะใครที่ไปอยู่ด้วยเนี่ยเขาก็ไม่เอาด้วยสินะเจ้าของพื้นที่เขาก็ไม่เอาเพราะว่าเฮ้ยมันจะเอาเปรียบกันเกินไป อยากจะได้นู่นได้นี่อยากจะได้นั้นได้นี้ มันก็ไม่ใช่ไงเขาก็ไม่ยอมไง ไม่ยอมก็ต้องหนีออกจากตรงนั้นไปอยู่ที่อื่นใหม่ ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะ FC อยู่ลำบากนะครับ สังเกตดูเอาแต่ ก็มุ่งมั่นแต่ผลประโยชน์ตัวเองเท่านั้นแหละ ผลประโยชน์ตัวเองเป็นหลักใหญ่เลย แล้วก็สร้างสตอรี่เรื่องราวทุกวันทุกวัน <coughs> ก็คงมีนะมี มีอยู่แล้ว ก็ต้องไปมีอยู่ไม่กลัวหรอกอาจจะน้อยลงนะครับอาจจะน้อยแต่ว่าก็มีไปอยู่แล้ว อาจจะไม่เหมือนก่อนแต่ก็ไป มีอยู่ยังเหลืออยู่แหละ ก็คงมีอยู่ ไม่ต้องกลัวเรื่องนี้นะครับบอกตรงนะครับ ก็ยังอยู่กัน อาจจะน้อยกว่าเดิมนะครับ คนที่เขาออกไปก็มีภาระหน้าที่คนที่เขาออกไป ก็มีภาระหน้าที่นู่นนี่นั่นว่าก็ว่ากันไป คนที่มีประเด็นมีปัญหาถูกไหม ก็ออกกันไป ก็แยกกันไป คนที่ยังอยู่ก็อยู่กันไป มันก็จะเป็นลักษณะนั้น FC คนที่ไปก็ไม่ว่ากันนะ ก็ไปกันแยกย้ายออกจากกันไปแต่ถ้าใครยังอยู่ ก็ว่ากันไป จนถึงวาระนั้น ที่คุยกันไว้แล้วถึงวาระนั้นก็จบกัน ก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันออกไป เพราะว่าทุกคนก็มีภาระหน้าที่มีหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วถูกไหม เราถือว่าเราอยู่มาเนี่ยก็นานเกินพอนะนานมากนะ ไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งนานหลายๆปีเนี่ยมันก็นานเกินไปนะแอดว่าเนี่ย มันไม่ใช่มาทำงานนะ <laughs> มันไม่ได้งานอะไรสักอย่างหนึ่งชีวิตเนี่ยหายไป 5-6 ปีเนี่ยหายไปเฉยๆเนี่ย เหมือนไปพักผ่อน ก็หายไปเฉยๆบางคนก็ประสบความสำเร็จนะบางคนก็ได้นู่นได้นี่ไป ได้บ้านได้รถได้ หลายๆอย่างก็ได้ไป แต่บางคนก็ไม่มีอะไรเลย กลับสู่สภาวะปกติเหมือนเดิมก็มีเยอะแยะ ก็แล้วแต่ คน คนนั้นเขาเป็นคนแบบไหน ถ้าเขาเป็นคนขอเนี่ยเขาจะขอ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 อย่างเดียวแหละขอนู่นขอนี่อยากได้นู่นอยากได้นี่ก็ขอไปเรื่อย ก็เรียกว่าได้คืบจะเอาศอก ได้ศอกก็เอาวา พอหนักๆเข้า FC ชักไม่ไหวแล้วเว้ยแม่งขอกูตลอดเลย <laughs> อะไรวะ มันไม่พอนี่หว่ามันไม่เคยมีคำว่าพอนี่หว่ากูบล็อกมันเลยดีกว่าเลิกเลยเลิกติดต่อเลยไม่เอาแล้ว ก็หนีไปหนีไปเขาไม่ได้ว่านะไม่ได้ตามหรอก คนใหม่ก็มาใหม่ คนใหม่ก็หลวมตัวเข้ามาใหม่นะก็เป็นเหยื่อเหมือนเดิมอีกโดนอีก ก็ว่ากันไป โดนอีกนะครับ นี่แหละ FC ดูโฆษณาให้แล้วขอบคุณมากนะครับผม ก็นี่แหละ FC ทักทายกันนะครับ มันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ เรารู้ทำไมถึงรู้นะครับเพราะว่าเราอยู่ที่นี่ไง แล้วก็ตอนแรกไม่รู้หรอก เราไม่รู้ว่าเขามาทำไม <laughs> ตอนแรกไม่รู้ว่าเขามาทำไมเขามาทำอะไรกัน มาก็มันไม่ใช่สบายนะ มาแต่ มีปัญหามีประเด็นมาตลอดเหมือนต้องการความช่วยเหลือ ใช่ครับผมสมัยก่อนถ้าไม่มีโควิด อาจจะมาเยอะกว่านี้อีกบอกได้เลยคนแค่เป็นร้อยกว่าคนเนี่ยคงไม่พอหรอก อาจจะมาเยอะกว่า ถ้าไม่มีโควิดเนี่ย มากันตึมแน่นอนนะ <laughs> อาจจะหลายร้อยเลยอาจจะครึ่งพันนะ 400-500 โอ้โหแค่นี้ก็เละเยอะเละ หนึ่งปัญหามันเข้าเลย ห้องน้ำน้อย ขยะมูลฝอยเพียบ เห็นไหมหลักๆก็เลย ขยะมากันโอ้โหคนมาอยู่เป็นร้อยๆใช่ไหมล่ะขยะอะไรต่ออะไรก็มีก็ต้องมีการเก็บขยะกันเห็นไหม ก็จะเป็นลักษณะนั้น ขยะไม่มีก็เอารถไปส่งเอารถไปทิ้งขยะนู่นนี่นั่น ข้าวของ นะ ของกงของกินที่หลับที่นอนเยอะแยะมันไม่มีพออยู่แล้ว FC มันไม่ได้รองรับเอาไว้เยอะแยะนี่ ต่างคนต่างหาที่อยู่ก็ตามอัธยาศัยนะตามสมภูมิพุ่มไม้กันเลยทีเดียว ตามต้นไม้โคนต้นไม้อยู่กันนะ ก็อยู่กันไปได้แต่ถามว่าอยู่ได้ไหมได้ก็อยู่กันไปอย่างนั้นแหละ ตอนแรกอู้ทำไมอยู่อนาถาขนาดนี้จะมาทำไมวะเนี่ยอยู่ก็ลำบาก นอนก็นอนลำบาก นอนกับ พื้นอ่ะนอนกับพื้นแล้วน้ำฝนตกอ่ะแล้วอยู่ได้ไหมฝนตกอยู่ไม่ได้สิ ฝนตกมันก็เข้าไง ฝนตกนี่ก็เข้า เต็นท์เข้าอะไรเลยนะครับ จะเป็นอย่างนั้นอ่ะก็หนีโน่นไปยืนดูยืนจนสว่างอ่ะยืนจนแจ้งเลย <laughs> นอนไม่ได้ ต้องหาวิธีใหม่ หาอะไรมาหนุนหาอะไรมาทำกลางวันอ่ะ จน FC เขาทนไม่ไหวเขาเลยได้สร้างบ้านให้เห็นไหมทั้งสองฝากข้างนะครับว่าเอ้ย สร้างตรงนี้ด้วยนะติดถนนก็สร้าง ฝั่งนู้นก็ยิ่งสร้างเยอะ สร้างเพียบเลย FC ก็ช่วยสร้างตลอด นี่แหละ ก็สร้างกันไป อยู่กันไป แต่ตอนไปเป็นไง FC นะโอ้โหไปเร็วมากเลย <laughs> แยกย้ายกันไป ทีละหลังสองหลังย้ายกันไป คนนี้ก็ไปคนนู้นก็ไปไปเรื่อยไปมาไปมาก็ทุกเรื่อยๆเรื่อยๆก็หมดไปเอง FC หมดเลย ย้ายไปย้ายมาก็หมดหนีไปหมด ไม่อยู่แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว เพราะมันไม่มีประโยชน์ไง เห็นไหม คนที่เขาอยู่เพื่อผลประโยชน์ไหมนะเพื่อผลประโยชน์ แต่ถ้าไม่มีประโยชน์ล่ะเขาก็ไปเห็นไหมเขาก็ไปหมดเลย นั่นก็หมายความที่เขามาอยู่เขาก็ต้องมีหวังผลประโยชน์แต่ถ้าไม่มีประโยชน์ล่ะเขาก็ไป เนี่ยไปหมดเลย เพราะว่าอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ไง อยู่ไปก็ไม่ได้มีประโยชน์แล้วก็ มันไม่ได้ได้อะไรเนี่ย เขาก็ต้องเพ่น จะเป็นลักษณะนั้นก็เพ่นสุดท้ายก็เพ่นไปหมด ไม่มีใครหรอกที่พูดไว้ที่พูดแต่ปากอะ แต่การกระทำไม่ได้ไง การกระทำไม่ได้ FC เขาไม่ทำนะ ถูกต้องออกเลย <laughs> ออกเลยอย่างเดียว ไปดีกว่า อยู่ทำไมล่ะ พอเขามาอยู่เขาก็ได้นี่ถูกไหมล่ะ FC เขาสร้างภาพได้แล้วนี่ สร้างภาพได้ FC ก็เชื่อแล้วนี่เขาก็จะช่วยเหลือ FC ก็ช่วยแม่แม่ FC ทั้งหลายก็ส่ง ทั้งของกินทั้ง เงินทองทั้งของกินทั้งข้าวของอะไรก็แล้วแต่ที่จะอยากได้เขาก็ส่งมาให้ช่วยเหลือให้ทุกอย่าง เพราะอะไรเพราะเขาสงสารเพราะว่าโอ้โหเป็นอยู่อย่างแร้นแค้น อยู่แบบความยากลำบาก ในครัวก็ไม่มี ที่นอนก็ลำบาก นะ ก็ FC ก็มาสร้างในครัวให้สร้างนู่นสร้างนี่ให้สร้างให้ทุกอย่างเลย มีในครัวมีที่นอน มีที่กันแดดกันฝนเป็นบ้านเป็นอะไรขึ้นมาเห็นไหมมีเตียงมีตู้มีทุกอย่าง เห็นไหมแบบนั้นโอเคไหมโอเคเลย สร้างให้เลยยอมเสียเงิน ไม่มีในครัวก็สร้างในครัวให้ไม่มีที่ ไม่มีหม้อไหกระทะไม่มีเครื่องครัวก็ซื้อเครื่องครัวให้ ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆให้หมด สุดท้ายมีครัวแล้ว กินยังไงทำกินไหมไม่ ไปกินร้านป้าซอเหมือนเดิม <laughs> ขี้เกียจทำ มีในครัวแล้วไม่ใช่จะทำนะไม่ได้ทำนะ อู้นะเยอะแยะ FC ก็ไม่ค่อยได้ทำหรอกกิน ขี้เกียจทำก็ไปกินร้านป้าซอเอา สุดท้ายก็ไป ผูกปิ่นโตไว้กับป้าซอ จบไหมจบเหมือนเดิม นี่แหละ FC ความเป็นจริงมันเป็นแบบนั้น ความจริงแบบไหนแล้วก็พูดออกมาตีแผ่มาให้เห็นนะครับ <coughs> ไม่ว่าฝั่งไหนหรอกฝั่งนู้น ฝั่งนู้นฝั่งนี้ไม่ได้ต่างกันเยอะหรอกนะในเรื่องการทำแบบนี้ ทำแบบนี้คล้ายๆกัน ทางนู้นก็บอกว่าอุ้ยเขาดี โจมตีแต่ทางนี้ก็โอ้โหหลอก FC นู่นนี่นั่น ถามหน่อยนะทางนู้นมีไหมมี <laughs> แต่เขาว่ากลุ่มเขาไม่ได้ใหญ่ไง <coughs> ถามว่ามีหลอก FC มีนู่นนะมีสิจะเหลือ